นิยายชุด มัจจุราชล่าเมืองคน โดยสอหลักฐาน บทที่ สิบห้า พลังที่ถูกเปิดเผย มัจจุราชในร่างมนุษย์ หอประชุมยังคงเต็มไปด้วยผู้คนหลังจากการโต้วาทีอันดุเดือด อาจารย์คาลิน วิญญาณชั่วร้ายตนที่สามที่ถูกอาคิราสั่นคลอนความคิดจนสิ้นท่า ไม่สามารถรักษาภาพลักษณ์ที่เยือกเย็นเอาไว้ได้อีกต่อไป ความโกรธแค้นและความหยิ่งผยองในฐานะวิญญาณชั่วร้าย ได้เข้าครอบงำร่างมนุษย์ของเขาอย่างสมบูรณ์ ในขณะที่ผู้คนกำลังจะแยกย้าย อาจารย์คาลินก็พุ่งเข้าใส่อาคิราอย่างบ้าคลั่ง เขาทุบโต๊ะและใช้พลังวิญญาณที่มืดมิดโจมตี อาคิรารู้ว่าเขาไม่สามารถต่อสู้โดยไม่เปิดเผยตัวตนได้ เพราะการโจมตีนี้มุ่งเป้าไปที่การทำลายวิญญาณของเขาโดยตรง ยิ่งไปกว่านั้น พลังที่ประทุออกมายังเริ่มส่งผลต่อมนุษย์คนอื่นๆ ในบริเวณนั้นทำให้พวกเขาหวาดกลัวและสับสนอย่างรุนแรง อาคิราไม่มีทางเลือกอื่น เขาต้องใช้พลังมัจจุราชที่แท้จริง เพื่อปกป้องตัวเองและผู้บริสุทธิ์ ร่างกายมนุษย์ของอาคิราเริ่มเกิดการเปลี่ยนแปลงที่น่าตกใจ ผิวหนังของเขายังคงเป็นมนุษย์ แต่ร่างกายของเขาเริ่มเปล่งแสงสีดำสนิทออกมาอย่างควบคุมไม่ได้ รอบตัวเขาเกิดคลื่นพลังงานที่ทำให้สิ่งของรอบข้างแตกสลาย ออร่าของยมทูตพุ่งออกมาจากร่างของเขาอย่างรุนแรง อาจารย์คาลินที่โจมตีเข้ามาต้องถอยร่นด้วยความตกใจ เขาเห็นมิติที่แท้จริงของอาคิรา ไม่ใช่แค่มนุษย์ แต่เป็นพลังอำนาจที่เหนือกว่าที่เขาจะรับมือได้ อาคิราใช้พลังนี้ในการควบคุมและบีบอัดวิญญาณชั่วร้ายของด็อกเตอร์คาลิน ให้แยกออกจากร่างมนุษย์ที่เขาอาศัยอยู่ ในเสี้ยววินาทีของการประทะ นักศึกษาที่อยู่ใกล้ที่สุดบางคนไม่ได้เห็นเพียงแค่แสงสีดำ แต่พวกเขามองเห็นเงาของยมทูตที่สูงใหญ่ และถือเคียวที่มองไม่เห็นอย่างชัดเจน นี่คือครั้งแรกที่มนุษย์สามารถรับรู้ถึงตัวตนที่แท้จริง แม้จะเป็นเพียงภาพเงาที่ไม่ชัดเจนก็ตาม บทสนทนาเน้นสอนใจ แก่น อาจารย์คาลิน วิญญาณที่ถูกอาคิราดึงออกมาอย่างทุลักทุเล กรีดร้องด้วยความหวาดกลัวอย่างที่สุด แก แกไม่ใช่คน แกคือ คืออะไรกันแน่ อาคิรา พลังงานสีดำยังคงแผ่ออกมา เสียงของเขาลึกและก้องกังวาน ไม่ใช่เสียงของมนุษย์อีกต่อไป ใช่ ข้าไม่ใช่คน ข้าคือผู้พิพากษาที่ถูกส่งมาเพื่อเก็บเกี่ยวสิ่งที่เจ้าปลูกเอาไว้ เจ้าปลูกความสิ้นหวังและความตายลงในดวงวิญญาณของผู้อื่น บัดนี้ถึงเวลาที่เจ้าจะต้องเก็บเกี่ยวผลกรรมนั้นแล้ว อาจารย์คาลิน ปล่อยฉัน ฉันจะกลับไป ฉันไม่ยอม อาคีรา การยอมแพ้เป็นเรื่องง่าย ซึ่งเจ้าสอนมาตลอด แต่การเผชิญหน้ากับความจริงตั้งหากคือความกล้าหาญ และตอนนี้เจ้ากำลังจะได้เผชิญหน้ากับความจริงที่เจ้ายอมรับไม่ได้ อาคิรารวบรวมวิญญาณชั่วร้ายตนที่สามเข้าสู่พันธนาการอย่างสมบูรณ์ และหายวับไปจากที่เกิดเหตุ เพื่อนำวิญญาณไปส่งอย่างยมโลก เหตุการณ์จบลงด้วยความวุ่นวายและแตกตื่นอย่างมาก นักศึกษาและผู้เข้าร่วมงานที่เหลืออยู่ ถูกทิ้งไว้กับความสับสนว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างแท้จริง ร่างกายของด็อกเตอร์คาลินหมดสติไป และที่สำคัญที่สุดคือ มีมนุษย์ที่เริ่มสงสัยและตั้งคำถามถึงชายลึกลับที่ชื่อศิลาหรืออาคิรา ว่าเขาคือใครกันแน่ และมีพลังเหนือธรรมชาติอะไรบ้าง จบตอนที่ สิบห้า โปรดติดตามตอนต่อไป